สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้เป็นวันหยุดอาทิตย์นะครับ เป็นวันหยุดที่ผมอยากจะนำเสนอเรื่องราวดีๆของกลุ่มปตท.เราทุกคนก็รู้จักกันดีครับว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยของเราครับ กลุ่มปตท.ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ในการที่จะมาร่วมกันสู้ภัยวิกฤตโควิด -19 เหมือนกันครับ จากการเปิดเผยของคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดเผยว่าจากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ขณะนี้มีอัตราผู้ป่วยสะสมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีอัตราการเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว ทางกลุ่มปตท.จึงได้สำรวจความต้องการเร่งด่วนในทางการแพทย์ทั่วประเทศพบว่า เครื่องช่วยหายใจเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นและไม่เพียงพอ จึงนับเป็นช่วงเวลาสำคัญ ที่จะต้องร่วมระดมทรัพยากรเพื่อช่วยเหลือประชาชนและแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์ ให้ตรงกับความจำเป็นมากที่สุด ทางกลุ่มปตท.จึงได้เร่งดำเนินการจัดหาอุปกรณ์ที่สำคัญทางการแพทย์ที่ยังขาดแคลน ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกัน ได้แก่เครื่องช่วยหายใจ สำหรับผู้ป่วยวิกฤต เครื่องให้ออกซิเจนอัตราไหลสูง ที่ช่วยลดและชะลอการลุกลามของปอดอักเสบไม่ให้รุนแรงจนต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ รวมจำนวนกว่า300เครื่องพร้อมทั้งมอบงบประมาณการจัดซื้อออกซิเจนเหลวเพื่อใช้ร่วมกับเครื่องช่วยหายใจเพื่อมอบให้แก่โรงพยาบาลในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด คือพื้นที่สีแดงเข้ม และโรงพยาบาลที่มีปัญหาผู้ป่วยโควิด -19 ในขั้นวิกฤตและมีความจำเป็น รวมถึงจังหวัดที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดทั่วประเทศซึ่งมีผู้ติดเชื้อสะสมจำนวนมาก นอกจากนี้ทางกลุ่มปตท.ยังได้จัดหาหมวกอัดอากาศป้องกันการติดเชื้อความดันลบหรือ PAPR สนับสนุนห้องความดันลบพร้อมส่งต่อกำลังใจให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ โดยมอบอาหารจากร้าน Texas Chicken และเครื่องดื่มจากร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอน รวมถึงสินค้าวิสาหกิจชุมชนจากโครงการชุมชนยิ้มได้ของปตท.เป็นการตอบแทนบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ทำงานหนักตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ทั้งนี้ในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก่อนหน้านี้กลุ่มปตท.ได้สนับสนุนการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามและอุปกรณ์สิ่งจำเป็นเพื่อเพิ่มศักยภาพในด้านการรองรับผู้ป่วยให้กับโรงพยาบาลต่างๆอย่างต่อเนื่อง โดยจัดเตรียมงบประมาณสำหรับการแพร่ระบาดระลอก 3 นี้รวม200 ล้านบาท นายอรรถพลกล่าวเพิ่มเติมถึงความตั้งใจในการทำโครงการนี้ เพราะเชื่อว่าเราคนไทยทุกคนต่างมีลมหายใจเดียวกัน กลุ่มปตท.จึงขอเป็นพลังร่วมในยามที่ทุกคนทุกฝ่ายต่างต้องเผชิญกับปัญหาโรคระบาดโควิด -19 เพื่อให้คนไทยและประเทศก้าวผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันโดยเร็วที่สุด นับเป็นข่าวดีอย่างยิ่งครับ ที่กลุ่มปตท.ไม่ทอดทิ้งคนไทย เราต้องขอบคุณทางกลุ่มปตท.เป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้เข้ามาช่วยเหลือทางรัฐบาลและคณะแพทย์ในครั้งนี้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ